เอ่อ เอ่อเรื่องนั้นทำเสนอไปหรือยัง เรื่องสุนัข ไซบีเรียนนำเสนอไปแล้ว อ่ะมันน่ากลัวเกินไปไม่ต้องนำเสนอหรอก แต่เหมือนกับที่เขาโพสต์เจ้าของหมาที่เขาโพสต์เนี่ยเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องอื่นเหรอ
ค่ะ คือสาวที่เอากาน้ำร้อนไปลวก
นำเสนอไปแล้วในเรื่องเล่าเช้านี้
ราดหมาเนี่ยบอกว่าไม่ต้องเห็นใจช่วยหมาทุกตัวออกไปหรอกจ้า
อืม
หมาขโมยขนมก็มาผิดถูกก็ว่าไปตามนั้นค่ะตัดสินตามกฎหมายก็ทำไปแต่พูดพิมพ์ให้ถูกที่มาที่ไปนะ
อ่า
ว่าเกิดจากอะไร
นิ่งไว้นิ่งไว้ภาพนิ่ง
ส่วนผิดก็คือผิด
ท่านผู้ชม อ่ามันจะผิดยังไงก็น้ำร้อนราดมันไม่ได้ฮะ อ่าผมว่าตีบางทียังมีพลั้งมือนะ แต่น้ำร้อนเนี่ยไม่ได้ จริงๆอ่ะเดี๋ยวเราตามดูกันต่อ นี่พูดก็พูดนะไอ้ชบาพี่นะ
ค่ะ
อ่ารองเท้าที่พี่ใส่อยู่เนี่ยได้พังหมดแล้วเห็นไหม เผลอวางบางทีกลับบ้านเหนื่อยบางทีเผลอ อือหือ พอจับจะตีนะ เออร้องเล่นละคร
<laughs> ยังไม่ทันโดนตีใช่ไหมคะ
คือมันคงอยู่กับผมจนกระทั่งรู้ว่า คือจับปากนิดเดียวนะยังไม่ทันอะไรเลยจับปากเอาไว้เนี่ยนะบอกจะจะตีเนี่ย
ลองล่วงหน้า
โอ้โหร้องเหมือนกับโดนโดนเอาปืนยิง โดนทุบทำร้ายอย่างรุนแรง เล่นละครบ้าป่ะเนี่ย จริงๆนี่แค่เล่นละครก็กลัวเดี๋ยวคนถ่ายคลิปไกลๆใช่ไหม
ค่ะ
เออ ร้ายจริงๆอ้าว